ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Luxury Car ช่องของคุณสำหรับรถหรูระดับโลกที่โดดเด่นทั้งในด้านดีไซน์และสมรรถนะ วันนี้เราขอพาคุณมาสัมผัสกับสุดยอดยนตรกรรมจากอิตาลี Lamborghini ปี 2025 รถที่ไม่เพียงแค่สวยแต่ยังทรงพลังและเปี่ยมด้วยเอกลักษณ์ ตั้งแต่ปี 1963 Lamborghini ได้เปลี่ยนโลกของรถซูเปอร์คาร์อย่างสิ้นเชิง ด้วยรูปลักษณ์อันโฉบเฉี่ยวกล้าหาญและความแรงที่ไร้ข้อกังขา สำหรับรุ่นปี 2025 Lamborghini ยังคงเดินหน้าสร้างความประทับใจด้วยดีไซน์ภายนอกที่สะกดทุกสายตา ด้านหน้าของรถยังคงไว้ซึ่งเส้นสายอันเฉียบคม ฝากระโปรงหน้าที่ต่ำและเฉียงลงเพิ่มความดุดัน โคมไฟหน้าแบบเลดพร้อมลวดลายไฟรูปตัว Y ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแบรนด์ กระจังหน้าขนาดใหญ่แบบหกเหลี่ยมดูทันสมัย ผสานกับช่องดักอากาศขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อให้การระบายความร้อนของเครื่องยนต์มีประสิทธิภาพสูงสุด ด้านข้างของตัวรถนั้นมีเส้นสายที่คมชัดและเหลี่ยมมุมซึ่งเป็นสไตล์เฉพาะของ Lamborghini พร้อมสเกิร์ตด้านล่างที่เน้นความสปอร์ตและช่วยจัดการแรงลมได้ดีขึ้น ซุ้มล้อขนาดใหญ่รองรับล้ออัลลอยขนาด 21-23 นิ้วที่ออกแบบมาเพื่อความมั่นคงในการยึดเกาะและสไตล์อันเร้าใจ กระจกมองข้างดีไซน์ล้ำยุคผสมผสานระหว่างความลู่ลมกับความหรูหรา มือจับประตูแบบเรียบกับตัวถังที่ช่วยลดแรงต้านอากาศและเสริมความกลมกลืนของดีไซน์ สีตัวถังของ Lamborghini ปี 2025 มีให้เลือกมากกว่า 15 สีทั้งแบบเมทัลลิกด้านสีมุกและเฉดพิเศษที่สามารถสั่งผลิตเฉพาะตามความต้องการของลูกค้า ด้านท้ายของรถโดดเด่นด้วยไฟท้ายเลดรูปทรง Y และแถบไฟที่พาดยาวเชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง สปอยเลอร์แบบ Active สามารถยกขึ้นอัตโนมัติเพื่อเพิ่มแรงกดที่ล้อหลังเมื่อใช้ความเร็วสูง ดิฟฟิวเซอร์หลังขนาดใหญ่พร้อมท่อไอเสียคู่หรือ 3 ท่อที่ออกแบบเพื่อความสวยงามและประสิทธิภาพในการระบายไอเสียอย่างสูงสุด โครงสร้างตัวถังแบบคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมช่วยลดน้ำหนักและเพิ่มความแข็งแรงให้กับรถ ผสานกับระบบแอโรไดนามิกที่ออกแบบในอุโมงค์ลมเพื่อให้รถเกาะถนนแน่นและควบคุมได้ง่ายแม้ที่ความเร็วกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Lamborghini ปี 2025 ไม่ใช่แค่รถแต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังความหรูหราและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า หากคุณกำลังมองหาซูเปอร์คาร์ที่รวมทุกอย่างไว้ในคันเดียว ทั้งดีไซน์ที่เร้าใจสมรรถนะที่เกินพิกัดและความเป็นไอคอนบนท้องถนน Lamborghini คือคำตอบ ขอบคุณที่รับชม Luxury Car อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรถหรูรุ่นใหม่ๆที่เราจะพาคุณไปรู้จักในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ